คุณผู้ชมคะวันนี้แนนจะมาตอกย้ำเพื่อให้คุณผู้ชมนะคะ มั่นใจในคุณภาพของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจาก MARS ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ นอกจากแนนจะได้ทดลองใช้ แล้วก็จะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมแล้วแนนยังมีพี่สาวแสนสวยค่ะ ที่ได้ใช้แล้วก็ชอบในผลิตภัณฑ์ MARS เหมือนกันค่ะ มาคุยกับพี่เกดกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่า
อ่า
ตัวแรกเลยที่แนนใช้แล้วประทับใจมากไม่พูดไม่ได้เพราะเขาเด่นมากก็คือ omni
ใช่แล้วตัวนี้พี่เกดก็เคยใช้นะคะนี่วันนี้เอามาด้วย
อุ้ยน้องอยากมีบ้างอะ
เอามาหรือเปล่า
ไม่ได้เอามา
อ่าผลิตภัณฑ์ omni ของที่แนนเคยใช้แนนรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วนะคะเนื้อครีมเนี่ยเขาทาปุ๊บไม่เหนอะเพราะจริงๆนางคนแบบขี้รำคาญอ่ะพอแบบพอครีมเหนอะผมจะรู้สึกว่าหงุดหงิดแต่ตัวนี้ทาปุ๊บแล้วก็ซึมเลยที่สำคัญนะคะพอซึมแล้วคุณสมบัติเลิศมาก
ค่ะ โอ้
เลิศจริงๆจริงๆก็คือแบบว่าบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแนนยังดูเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยแบบมีริ้วรอยหรือเปล่านี่นะจริงๆมีนะคะจะเป็นริ้วรอยแบบว่าตื้นๆแล้วก็เนี่ยใช้ใช้
แล้วจริงๆค่ะ ค่ะ
omni นี่แหละเขาเป็นตัวช่วยเขาทำให้ริ้วรอยของเราเนี่ยบางมากขึ้น
ใช่แล้วอย่างที่พี่เกดใช้เนี่ยคือรู้สึกได้ทันทีเลยนะอย่างเวลาที่เนื้อครีมอย่างที่น้องแนนบอกอะเวลามันใช้ลงไปเนี่ยบางบางถ้าสมมติบางยี่ห้ออย่างนี้ดีกว่าบางแบรนด์เนี่ยเนื้อครีมมันจะเหนียวเหนอะหนะแต่พอได้มาลองใช้
ค่ะ
omni เรารู้สึกว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วที่สำคัญเนี่ยน้องแนนรู้ไหมว่ามันยังมีส่วนผสมของเปปไทด์ด้วย
อ๋อเปปไทด์เปปไทด์นี่เขาจะช่วยกับเรื่องริ้วรอยใช่ไหมคะอ่าดีมากๆเลย
ใช่ ใช ค่ะอย่างนั้นอย่างนั้นดีมากเลยตรงที่ว่าอย่างถ้าน้องแนนยังเด็กเนี่ยคือถ้าเวลาใช้ไปปกติอะผู้หญิงเราจะต้องดูแลผิวพรรณตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันก็จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยดีดีดีขึ้นไปเรื่อย
อืมนอกจากจะมีส่วนผสมของเปปไทด์แล้วนะคะยังมีเพียวโกอีกด้วย
ๆใช
อ่าเพียวโกเนี่ยบางคนสงสัยว่าอ้าวผสมไว้เพื่ออะไรทำให้หน้ากระจ่างใสหรือเปล่าแต่จริงๆนะคะคุณสมบัติเขาดีกว่านั้นก็คือเขาจะทำให้เลือดลมของเราเนี่ยไหลเวียนดีเขาจะช่วยกระตุ้นใช่ไหมอ่า
่ คืออะไร ใช่ค่ะ ใช่จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดใช่ของโลหิต
ของโลหิตใช่พอมีการกระตุ้นปุ๊บเนี่ยเมื่อเลือดไหลไหลเวียนดีก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยสดใสแบบธรรมชาติอ่าอมชมพูอย่างนี้
กระจ่างมาจากข้างในใช่
ถูกต้องเพราะว่าครีมบางตัวในท้องตลาดนะคะอย่างเนื้อครีมเนี่ยเขาอาจจะผสมเม็ดบีด
<laughs> ค่ะ
เม็ดบีดตัวเนี้ยพอเราทาเข้าไปปุ๊บจะดูขาวทันทีเลยแต่แบบว่ามันเป็นกันแบบขาวหลอกๆไงไม่ได้ขาวธรรมชาติ
อันนี้ข่าวมาจากข้างในนะอืม
ถูกต้องเพราะฉะนั้นนะคะลูกแก้ววิเศษ omni กินขาดเลยนะงานนี้
<laughs> นี่สำหรับ omni เนื้อครีมด้านในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะอืม
ค่ะ กลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะอ่านอกจาก omni แล้วพี่เกดได้ใช้ตัวอื่นอีกไหมคะ
ได้ใช้โอ้โหตัวนี้อยากจะบอกว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมาก ได้ลองใช้หรือยังน้องแนนเป็นครีมกันแดดค่ะ
อันไหนไหนเอ่ย อุ้ยใช้แล้ว
นี่ครีมกันแดดตัวนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าปกติเนี่ยใครที่เวลาที่สมมุติอย่างเราเนี่ยทำงานกันบ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช
เวลาที่ใช้ครีมกันแดดเนี่ยถ้าเจอบางตัวเนี่ยสมมติช่างแต่งหน้าแบบแต่งให้เราเนี่ยบางตัวเนี่ยพอเจอแบบแดดปุ๊บไฟปุ๊บนี่น่าจะแบบว่าเหนอะทันทีนะเยิ้มทันทีใช่
่ เยิ้มเลยคือแบบว่า หมอผีเอา <laughs> เอาแบบว่าเอาถ้วยมาลองขอน้ำมันไทยได้ไหมหนูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เพราะว่ามันจะเยิ้มมากเหนอะมาก
ใช่ค่ะ
แต่จะไม่เกิดขึ้นนะกับตัวนี้ เพราะว่าทาปุ๊บแล้วจะซึม
<laughs>
พอเขาซึมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเหมือนเนื้อแป้งเลยอ่ะ
ใช่แล้วคือตัวนี้เนี่ยถ้าได้ใช้เนี่ยจะบอกว่ามันจะไม่เหนียวเหนอะหนะที่น้องแนนบอกและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ค่ะน้องแนนมีนะคะสารสกัดจากเมล็ดแอปเปิลด้วย
จะไม่เหนียว อุ้ยแนนไม่เคยรู้มาก่อน คือแนน คือแนนนี่
<laughs> อันนี้ใช้อย่างเดียวนะรู้ว่าดีก็เลยใช้อย่างเดียว
ใช่คือใช่ ใช่พอรู้ว่าอุ้ยดีเข้ากับหน้าเราเคยเราใช้แต่แนนไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยสามารถช่วยเราอะไรได้บ้าง
ใช่ อันนี้นอกจากมีสารสกัดจากเมล็ดแอปเปิลแล้วก็ยังมีวิตามินอีด้วย สารสกัดจากเมล็ดแอปเปิลเนี่ยน้องแนนมันก็จะช่วยให้ผิวหน้าน้องแนนเนี่ยเรียบเนียนขึ้น
ค่ะ
ซึ่งบางครีมกันแดดเนี่ยมันจะไม่ได้ช่วยแบบว่าบำรุงผิวเราใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เนี่ยช่วยบำรุงผิวด้วย
อืม
แล้ววิตามินอีเนี่ยก็จะทำให้หน้าน้องแนนชุ่มชื้นด้วย และที่สำคัญค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะจะไม่ดูดซับนะคะแบบแดดมาไว้บนใบหน้าเรานั่น
อ๋อพวกความร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ทำให้หน้าเราเหนียวเหนอะหนะนั่นเอง
อืมตัวนี้ก็เลิศนะอ่าเลิศอยู่
ตัวนี้เลิศนะดีจริง อันนี้ใครที่แบบต้องลองทดลองใช้จริงๆค่ะ
ค่ะ
แล้วถึงจะแบบว่าสัมผัสได้ว่ามันแบบไม่เหนียวเหนอะหนะ
ใช่พูดจริงๆเอาคุณผู้ชมพูดกันชัดๆอีกทีเลยนะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย เอส พี เอฟ ตั้งหกสิบนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยค่า เอส พี เอฟ ที่สูงขนาดนี้เนี่ยเนื้อครีมจะเหนอะแต่ตัวนี้บางเบามาก
ใช่ค่ะ หลังจากที่ทาเสร็จแล้วเนี่ยใครที่บอกว่าแต่งหน้าเนี่ยคุณสามารถนะคะแต่งได้ทันทีทาแป้งลงได้เลย
คือแบบว่าไม่ต้องทาสัมผัสเฮ้ยเมื่อไหร่จะซึมเมื่อไหร่จะซึม
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะอย่างที่น้องแนนบอกเลย เอส พี เอฟ หกสิบเนี่ยคือแบบว่าเหมือนแบบครีมรองพื้นดีๆเลยนะบางยี่ห้อใช่ไหมคะ
ใช่ อ่าตัวนี้เบาสบาย
ใช่แล้วค่ะ
ตัวต่อไปเลยไหมคะพี่เกด
อ่ะตัวต่อไปเลยตัวเนี้ย
เขาบอกว่า
เหมาะมาก
ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ
<laughs> ค่ะ
อ่าถ้าเราทำแบบว่าตายับเนี้ยหัวใจเราก็จะยับตามไปด้วยเพราะฉะนั้นแนนต้องมีผู้ช่วยค่ะตัวนี้เลย
อ๋อ แต่ถ้าตาเราดำนะคะก็เป็นหลินปิงไปเลย
เป็นหลินปิงเลยก็อินเทรนด์ไงเชียงใหม่อะตัวนี้เป็น eye gel ดีมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยมีส่วนผสมของเพียวโกอย่างที่บอกไปแล้วนะคะก็คือจะช่วยกระตุ้นเลือดเนี่ยทำให้ไหลเวียนดีเรื่องถุงใต้ตาคนบอกว่าถุงใต้ตาเยอะตรงนี้ช่วยได้
ไม่ดี ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะอย่าง eye gel อย่างที่น้องแนนบอกน้องแนนลองใช้ยังลองแล้วลองเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ลองใช้แล้ว นี่ไงดูดีเห็นไหมไม่มีแหละ
หายไปจริงๆไม่ใช่ eye gel ตัวนี้ค่ะนอกจากอย่างที่อย่างที่บอกไปอย่างที่พี่เกดใช้เนี่ยคือบอกก่อนเลยคือก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือได้ใช้มาหลายๆผลิตภัณฑ์แล้วก็รวมถึงใช้ของหมอด้วยแต่พอมาเจอตัวนี้อย่างอย่างที่น้องแนนบอกไปว่ามันมีส่วนผสมของเพียวโกคือมันช่วยลดรอยคล้ำจริงพี่เกดเนี่ยนอนดึก
อืม ค่ะ
คือพอใช้ไปเรื่อยๆมันก็คือจะช่วยแบบทำให้ถุงใต้ตา ตื้นขึ้นด้วย
ใช่ช่วยให้หายแบบช่วยยกกระชับใต้ตานะแล้วก็พวกริ้วรอยค่ะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นตื้นหรือว่าลึกเนี่ยเขาก็แบบจะช่วยค่อยๆผลักนะคะจะค่อยๆเต็มขึ้นอะไรอย่างนี้ที่สำคัญนะคะยายแนนก็ใช้
ใช่ค่ะ คุณยายเอาไปให้คุณยายใช้ด้วยน่ารักจริง
แต่ใช่แต่คุณยาย ใช่คุณยายไม่ได้ใช้แค่ใต้ตานะคุณยายแบบทามาถึงหน้าผากเลย
โอ้โห
เพราะว่าแบบว่ามันแบบทำให้เห็นชัดไงว่าริ้วรอยเริ่มหาย
เริ่มหายไปรอยย่นตรงนี้มันจะหายไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะโอ้โหวันนี้เราก็มีแบบผลิตภัณฑ์ดีๆทั้งสามตัวมาแนะนำคุณผู้ชมนะเพราะว่าแบบว่ามีของดีๆผู้หญิงด้วยกันนะเนาะก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้ใช้ของดีๆเพราะว่าที่สำคัญราคาไม่แพง
ใช่ค่ะ น้องแนน โทรกำลังจะพูดถึงเลยค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่าผลิตภัณฑ์เดี๋ยวนี้ค่ะมีหลากหลายราคามาก แต่ว่า omni ของเราไม่แพงอย่างที่คิดจริงๆค่ะ แล้วก็ถ้าพูดในเรื่องของคุณสมบัติแล้วแบบ
ใช่
สุดยอด
top chart อะ
อ่า
บอกได้เลยว่าติดชาร์ตอะคือคุณผู้ชมคะเราเสียเงินไม่กี่พันบาทนะได้ทั้งเซตเลยแล้วก็เราจะยังได้ดูแลความสาวความเป็นผิวสดใสของเราได้ไปอีกหลายปีอะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่บอกว่าอ่ะอยากจะทดลองใช้ก่อนนะคะ ในส่วนของตัวต่างๆเนี่ยก็ผลิตภัณฑ์บอกเลยว่าราคาเบาๆจริงๆค่ะ
ใช่แล้วค่ะถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะคะก็โทรเข้ามาในรายการได้เลยนะคะ
นะคะ แต่ว่าสำหรับใครค่ะที่บอกว่าอยากจะมาสัมผัสนะคะกับผลิตภัณฑ์มาของเรานะคะ ก็สามารถโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์นี้
ใช่แล้วค่ะนอกจากคุณนะคะสามารถโทรมาปรึกษาปัญหาเราได้แล้วสั่งซื้อได้แล้วแต่ถ้าอยากจะจับผลิตภัณฑ์จริงๆหรือว่าอยากจะมาพูดคุยกับมาจริงๆเรามีหน้าร้านด้วย
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็นอกจากนะคะมาสัมผัสแล้วคุณจะมาทำสวยก็ได้นะ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราไปทำสวยนะ
อยากไปแล้วว่า
ไปเลยไหม
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
อาชีพการงานเนี่ยจะต้องพบปะผู้คน ทุกครั้งที่เกดออกจากบ้านเนี่ยจะต้องมีความมั่นใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกดเลือกสำหรับตัวเกดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ลองใช้ครีมมาหลายยี่ห้อแล้วค่ะ แต่ว่ามาหยุดที่ omni จาก MARS นะคะ ด้วยเนื้อครีมเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็บางเบา ดูสิคะ แต้มไปนิดเดียวเข้ากับผิวเลย แล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยค่ะใสกระจ่าง แล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่มาของผิวหน้าเนียนกระจ่างใส MARS ค่ะ
MARS คืนธรรมชาติสู่ผิวคุณ